ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ น้าแอ๊ดใจดีอีกแล้วชื่นชมมากเลย บริจาค ห้าสิบ ล้าน แฟนคลับของเราต่างมีความสุขกันอีกแล้ว เพราะแอ๊ดคาราบาวท่านอยากให้พี่น้องคนไทยได้รับแต่สิ่งดีๆ ท่านคอยแต่งเพลงเพราะๆมาให้เราได้ฟังตลอด สี่สิบ ปีที่ท่านอยู่วงการ ท่านก็ใจดีทำบุญมาตลอด ล่าสุดได้ช่วยเหลือเราด้วยการมอบให้คุณหมอเพื่อหาอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการดูแลปกป้องคุณหมอ และดูแลคนไม่สบายทุกคนให้หายกลับไปหาครอบครัว พี่แอ๊ดทำเยอะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่พี่แอ๊ดเราทำด้วยใจอยากให้แฟนคลับที่คอยติดตามได้บุญในครั้งนี้กันด้วยนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัด คาราบาวแดงโดยคุณยืนยงโอภากุล หรือแอ๊ดคาราบาวกรรมการบริษัท คุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณณัชมัยถนอมบุญเจริญ กรรมการผู้จัดการมอบเงิน ห้าสิบ ล้านบาท เพื่อร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ในการช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า